สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เรียนเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เรายังอยู่ในบทที่ 13 ครับนักเรียน การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 ครับ แต่วันนี้ นักเรียนจะได้เรียนเรื่อง การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีกระจาย นะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายได้ครับ เนื้อหาเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน นักเรียนครับ ถ้าคุณครูมียางลบอยู่ 28 ก้อน ครูให้นักเรียนไป 5 ก้อน คุณครูจะเหลือยางลบกี่ก้อนครับนักเรียน นักเรียนสามารถหาผลลบได้ไหมครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนก็สามารถหาผลลบได้ครับ โดยอาจจะใช้ตัวนับนะครับ แทนจำนวนยางลบก็ได้ครับ มาดูบนโต๊ะของคุณครูครับ คุณครูก็เตรียมตัวนับ สื่อสำหรับให้นักเรียนช่วยในการหาผลลบได้ครับ คุณครูบอกว่าคุณครูมียางลบ 28 ก้อนใช่ไหมครับ คุณครูก็จะใช้แผ่นตาราง 10 ครับนักเรียน นักเรียนคุ้นเคยเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ และก็แผ่นตารางหน่วยนะครับ ครูจะใช้แผ่นตาราง 10 กับแผ่นตารางหน่วย แสดงจำนวนยางลบ 28 ก้อนครับ ตอนนี้คุณครูแสดงแผ่นตาราง 10 แผ่นตารางหน่วย แสดงจำนวนยางลบ 28 ก้อนแล้วใช่ไหมครับนักเรียน คุณครูมีแผ่นตาราง 10 อยู่ 2 แผ่น ก็คือ 2 10 หรือ 20 นั่นเอง และก็มีแผ่นตารางหน่วยอยู่ 8 แผ่น <coughs> ซึ่งแสดงจำนวน 8 ใช่ไหมครับ ดังนั้นบนโต๊ะของคุณครูตอนนี้ คุณครูกำลังแสดงจำนวน 28 นะครับ ซึ่งคุณครูจะใช้แทนจำนวนยางลบ 28 ก้อนนั่นเองครับนักเรียน 28 ลบด้วย 5 ก็แสดงว่าเราเอาตัวนับออกไปเท่าไหร่ครับนักเรียน เอาออกไป 5 นะครับมาดูกันครับบนโต๊ะของคุณครู คุณครูก็จะเอาออกไป 5 นะครับนักเรียน อย่างนี้เลยครับ 1 2 3 4 5 คุณครูก็ เอาออกไป 5 ตอนนี้คุณครูเหลืออยู่เท่าไหร่ครับนักเรียน เหลืออยู่ 2 10 กับ 3 หน่วย หรือ 23 นั่นเอง แสดงว่าคุณครูเหลือยางลบอยู่ 23 ก้อน ถูกต้องใช่ไหมครับ เก่งมากครับนักเรียน แต่วันนี้คุณครูจะ ไม่มาสอนโดยการหาผลลบโดยการใช้สื่อนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้อย่างที่คุณครูบอกไว้ตอนต้นว่าเราจะมาหาผลลบโดยการตั้งลบกันครับนักเรียน เป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ นักเรียนดูสถานการณ์เดิมนะครับมีอยู่28ให้ไป5เหลือเท่าไหร่หรือถ้าพูดเต็มๆก็คือมียางลบอยู่28ก้อน ให้นักเรียนไป5ก้อนเหลือเท่าไหร่คุณครูก็จะเขียนสั้นๆแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อตะกี้ นักเรียนบอกคุณครูแล้วว่าเราสามารถหา ได้โดยการนำ28ลบด้วย5เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง28เป็นตัวตั้ง5เป็นตัวลบใช่ไหมครับเราก็สามารถหาผลลบได้ ซึ่ง เมื่อกี้เราช่วยกันหาผลลบโดยการใช้สื่อแล้วใช่ไหมครับเราใช้แผ่นตาราง10กับแผ่นตารางหน่วยในการหาผลลบ คุณครูเอาออกไปเท่าไหร่ครับ28ลบด้วย5ก็ต้องเอาออกไป5ถูกต้องใช่ไหมครับครูก็จะกากบาททิ้งแบบนี้เห็นไหมครับนักเรียนเราก็จะได้ผลลบเป็น23ใช่ไหมครับมีอยู่2 10กับ3หน่วยผลลบที่ได้ก็คือ23นั่นเอง เอ๊ะแล้วเราจะไปเขียนตั้งลบได้อย่างไรครับนักเรียนไปดูกันเลยครับนักเรียน เริ่มจากเราเขียนชื่อหลักไว้กำกับไว้แบบนี้ก่อนครับนักเรียน หลัก10กับหลักหน่วย เอ๊ะทำไมเป็นหลัก10กับหลักหน่วยครับนักเรียนนักเรียนสังเกตครับที่ตัวตั้งเป็นจำนวน2หลักใช่ไหมครับ8อยู่ในหลักหน่วย2อยู่ในหลัก10ดังนั้นเราเขียนชื่อหลักกำกับไว้แบบนี้ครับแล้วก็ตามด้วยเขียนตัวตั้งครับ2อยู่ในหลัก10 8อยู่ในหลักหน่วยก็เขียน8ให้ตรงกับหลักหน่วยเขียน2ให้ตรงกับหลัก10แบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบอย่างนี้เลย ลบด้วยอะไรครับนักเรียน ลบด้วย5ถูกไหมครับเราก็ เขียน5ให้ตรงกับ8ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับนักเรียน เพราะว่า5เป็นจำนวน1หลักใช่ไหมครับแล้วก็5อยู่ในหลักหน่วยดังนั้นเราก็เขียน5ให้ตรงกับ8ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน แบบนี้เมื่อเขียนได้แบบนี้แล้วครับนักเรียนเราก็พร้อมที่จะหาผลลบแล้วครับ นะครับ ย้ำให้อีกทีนะครับเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันแบบนี้เลยครับนักเรียนนะครับ แล้วก็ เราสามารถหาผลลบโดย นำจำนวนในหลักเดียวกันลบกันครับนักเรียน เราเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับนักเรียน8หน่วยลบด้วย5หน่วย นะครับ8ลบด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ8ลบด้วย5เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับ3นั่นเองก็เขียน3ที่ผลลบให้ตรงกับหลักหน่วยเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ไปลบในหลัก10ต่อเลยครับในหลัก10 2 10ลบด้วยอะไรครับนักเรียน ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีตัวที่จะนำมาลบหรือว่าลบด้วย0 10นั่นเอง2ลบด้วย0 10ได้เท่ากับ2 10เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับก็เขียน2ในหลัก10แบบนี้ครับนักเรียน เห็นไหมครับเราได้ผลลบแล้วครับนักเรียนผลลบของเราก็คือ23นั่นเอง ดังนั้น 28 ลบด้วย 5 เท่ากับ 23 ครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับการหาผลลบโดยการตั้งลบ ยากไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ครูมีให้นักเรียนสังเกตด้วยครับนักเรียน 23 เป็นผลลบใช่ไหมครับ สังเกตนะครับนักเรียนถ้านำผลลบไปบวกกับตัวลบตัวลบของเราก็คือ 5 23 บวก 5 นักเรียนหาผลบวกได้ไหมครับ23 บวก 5 เท่ากับ 28 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนั่นเอง สังเกตนะครับ ตัวผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งนะครับคุณครูจะให้นักเรียนสังเกตแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละเสร็จไป1ตัวอย่าง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนอีกเพิ่มเติมครับ ทีนี้เป็นการลบ จำนวน2หลักกับจำนวน2หลักครับนักเรียน 39 ลบด้วย 26 เท่ากับเท่าไหร่ตัวตั้งคือ 39 เป็นจำนวน2หลักใช่ไหมครับ3อยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 26 26 ก็เป็นจำนวน2หลักครับ2อยู่ในหลัก10 6อยู่ในหลักหน่วย เราจะสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบได้ไหมครับนักเรียน ไม่ยากเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นคุณครูก็ให้นักเรียน ดูสื่อประกอบนะครับคุณครูจะไม่สาธิตและแต่คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูด้วย คุณครูกำลังแสดงจำนวนอะไรอยู่ครับ มีแผ่นตาราง10อยู่3แผ่น คือ30มีแผ่นตารางหน่วยอยู่เท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่9แผ่นหรือ9หน่วย แสดงว่าคุณครูกำลังแสดงจำนวน39ซึ่งเป็นตัวตั้งนั่นเองครับนักเรียนเราต้องการ ลบด้วย26คุณครูต้องการเอาออกไป26แล้วหาว่า มีเหลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เป็นการหาผลลบโดยการใช้สื่อนั่นเอง เอาละคุณครูจะขอเอาออกไป6หน่วยก่อนนะครับสังเกตที่ตัวลบครับ26มีอยู่20กับ6หน่วยครูเอาออกไป6หน่วยก่อนครับคุณครูก็ทำแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับ คุณครูก็กากบาท นะครับแสดงการเอาออก ที่แผ่นตารางหน่วยก็เหลืออยู่3แผ่นเหลืออยู่3หน่วยนั่นเอง เอาละในเมื่อเอาออกไป6หน่วยแล้ว ก็เอาออกไปอีกเท่าไหร่ครับนักเรียนอีก20นะครับหรือ20นั่นเองเอาออกไป20ทำยังไงครับนักเรียน ก็กากบาทนะครับที่เป็นแผ่นตาราง10ออกไป2แผ่นอย่างนี้นะครับนักเรียน เราเหลือแผ่นตาราง10กับแผ่นตารางหน่วยเท่าไหร่ครับเหลือแผ่นตาราง10อยู่1แผ่นเหลือแผ่นตารางหน่วยอยู่3แผ่นแสดงจำนวนอะไรครับจำนวนที่เหลือ แสดง 13 นั่นเอง ดังนั้น 39 ลบด้วย 26 เท่ากับ 13 ใช่ไหมครับนักเรียน คุณครูทบทวนการหาผลลบโดยใช้แผ่นตาราง 10 แผ่นตารางหน่วยให้นักเรียนดูแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แต่จุดประสงค์ของเราคือ อยากให้นักเรียนลองหาผลลบโดยการตั้งลบดูครับ เริ่มยังไงดีครับนักเรียน ใช่แล้วเราก็เขียนชื่อหลักกำกับไว้ก่อนเลยครับ เนื่องจากเป็นจำนวน 2 หลักนะครับ เป็นหลักหน่วยกับหลัก 10นะครับ เราก็เขียนชื่อหลัก 10 กับหลักหน่วยกำกับไว้แบบนี้ครับนักเรียน และก็เขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งไว้ก่อนเลย ก็คือ 39 เห็นไหมครับ 3 อยู่ในหลัก 10 9 อยู่ในหลักหน่วยแบบนี้ครับนักเรียน แล้วยังไงต่อครับจำได้ไหมครับเมื่อตะกี้คุณครูสอนไป ใช่แล้วครับ ก็เขียนเครื่องหมายลบครับ แล้วก็เขียน จำนวนที่เป็นตัวลบใช่ไหมครับ เขียนแบบนี้เลยครับนักเรียน เห็นไหมครับ 26 2 อยู่ในหลัก 10 ใช่ไหมครับ ก็เขียน 2 ให้ตรงกับ 3 ซึ่งอยู่ในหลัก 10 เหมือนกัน เขียน 6 ให้ตรงกับ 9 ซึ่ง 6 ก็อยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน เห็นไหมครับ เขียนได้แบบนี้แล้วเราก็พร้อมที่จะหาผลลบแล้วครับนักเรียน ทำอย่างไรครับ ก็เริ่มลบทีละหลักใช่ไหมครับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลยครับนักเรียน 9 หน่วยลบ 6 หน่วย 9 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน 9 ลบด้วย 6 ก็ต้องได้เท่ากับ 3 นั่นเองครับนักเรียน เห็นไหมครับ เหมือนกับแผ่นตารางหน่วยของเราเลยใช่ไหมครับ มีอยู่ 9 หน่วย ลบ 6 หน่วยก็เหลือ 3 หน่วย เห็นไหมครับ ต่อไปทำยังไงครับ ในเมื่อลบในหลักหน่วยแล้วก็ไปลบในหลัก 10 ครับ มีอยู่ 30 ลบด้วย 20 30 ลบด้วย 20 เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน เท่ากับ 1 10 นั่นเองนะครับ 3 ลบด้วย 2 ในหลัก 10 นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เท่ากับ 1 10 เห็นไหมครับ เหมือนกับแผ่นตาราง 10 ของเราเลย มีอยู่ 30 ลบออกไป 2 10 ก็เหลือ 1 10 เห็นไหมครับ เราได้ผลลบแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ผลลบของเราก็คือ 13 นั่นเอง ดังนั้น 39 ลบด้วย 26 จึงเท่ากับ 13 ครับ คุณครูมีให้นักเรียนพิจารณาการเขียน การหา ผลลบโดยการตั้งลบนะครับ แบบนี้ครับนักเรียน นี่ครับ ถ้านักเรียนชำนาญแล้วเนี่ย นักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนชื่อหลักก็ได้ครับนักเรียน อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเขียนหลัก 10 หลักหน่วยกำกับไว้ก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือนักเรียนต้องเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะครับ 39 ลบด้วย 26 9 กับ 6 อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องเขียนให้ตรงกันแบบนี้ครับ 3 กับ 2 อยู่ในหลัก 10 ก็เขียนให้ตรงกันแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เมื่อเขียนตรงกันแบบนี้แล้วเราก็ลบทีละหลัก 9 ลบด้วย 6 เท่ากับ 30 ลบด้วย2 10 ก็ได้เท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนแบบอย่างย่อไม่ต้องเขียนชื่อหลักกำกับได้ครับนักเรียน เอาละเมื่อตะกี้คุณครูบอกให้นักเรียนสังเกตใช่ไหมครับผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้ง นักเรียนสังเกตครับ เห็นไหมครับ13ซึ่งเป็นผลลบใช่ไหมครับบวก26ได้ผลบวกเท่ากับ39ซึ่งตรงกับตัวตั้งเลยครับนักเรียนนะครับตรงกับตัวตั้งของเราเอาละเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งข้อนะครับแบบนี้ครับ เอาละเรามาหาผลลบโดยการตั้งลบกันครับนักเรียน68ลบด้วย52เท่ากับเท่าไหร่ ทำอย่างไรครับนักเรียน เอาละขุนจะมาช่วยนะครับ แสดงวิธีการหาผลลบกันครับนักเรียน อย่างนี้ครับมีวิธีทำกำกับไว้ด้วย และก็เขียน68เห็นไหมครับคุณครูจะไม่เขียนชื่อหลักแล้วนะครับ แต่6กับ8นักเรียนดูนะครับ6อยู่ในหลัก10 8อยู่ในหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบแล้วก็เขียนตัวลบลงไปเลยครับ52 2อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องเขียนให้ตรงกับ8ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน5อยู่ในหลัก10ก็ต้องเขียนให้ตรงกับ6ที่อยู่ในหลัก10เหมือนกันพอเขียนได้แบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะหาผลลบได้แล้วครับนักเรียนลบทีละหลักใช่ไหมครับเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเลยครับนักเรียน8ลบด้วย2เท่ากับ6นั่นเองไม่ยากนะครับไปลบในหลัก10ครับ60ลบด้วย50 6ในหลัก10ลบด้วย5ในหลัก10 6ลบด้วย5เท่ากับ1ในที่นี้ก็คือ1 10นั่นเองใช่ไหมครับเพราะ1อยู่ในหลัก10ได้แบบนี้ครับ เห็นไหมครับนักเรียนแสดงว่าผลลบของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับใช่แล้วผลลบของเราเท่ากับ16 68ลบด้วย52เท่ากับ16นั่นเองเขียนต่อแบบนี้เลยครับแล้วก็เขียนตัวเลขไทยกำกับเป็นการเขียนตอบให้เห็นแบบนี้นะครับนักเรียน และอย่าลืมนะครับนักเรียนสังเกตอะไรครับ ใช่แล้วไปสังเกตที่ผลลบของเราครับผลลบบวกตัวลบลองดูว่าเท่ากับตัวตั้งหรือเปล่า16ซึ่งเป็นผลลบบวกกับตัวลบคือ52 16บวก52เท่ากับ68พอดีเลยแสดงว่าผลลบของเรา น่าจะถูกต้องแล้วนะครับนักเรียน เก่งมากเลยครับเอาละเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ มีความชำนาญมากขึ้นคุณครูมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ช่วยกันทำนะครับเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยครับนี่ครับโอ้ข้อแรกใจดีจังเลยเขียน ตัวตั้งเขียนตัวลบมาให้เรียบร้อยแล้วครับนักเรียนก็แค่หาผลลบออกมาเท่านั้นเองทำได้ไหมครับเอาละ เราไปทำพร้อมกันเลยนะครับนักเรียนช่วยคุณครูหาผลลบด้วยนะครับ9ลบด้วย6เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน9ลบด้วย6เท่ากับ3นั่นเองใช่ไหมครับและในหลัก10ล่ะครับ 70 ลบด้วยไม่มีตัวลบใช่ไหมหรือ 70 ลบด้วย0 10 ก็ได้เท่ากับ 70 เหมือนเดิมนะครับก็เขียน 7 ในหลัก 10 แบบนี้ครับนักเรียนผลลบของเราจึงเท่ากับ 73 ครับเก่งมากเลยไปอย่างรวดเร็วเลยครับนักเรียน มีเส้นบรรทัดมาให้อีกแล้วครับนักเรียนแต่ไม่ได้เขียนตัวตั้งตัวลบให้นักเรียนก็ต้องเขียนตัวตั้งตัวลบก่อนนะครับก่อนที่จะหาผลลบก็เริ่มเลยครับนักเรียนตัวตั้งของเราคือเท่าไหร่ครับ65ตัวลบของเราคือ31โจทย์ถามว่า65ลบด้วย31เท่ากับเท่าไหร่ก็ เขียนแสดงวิธีทำเลยครับนักเรียนครูก็เขียน65แบบนี้ครับเห็นไหมครับแล้วก็เขียน31ลงไปแบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับอย่าลืมนะครับเขียน5ให้ตรงกับ1เพราะต่างก็อยู่ในหลักหน่วยเหมือนกันเขียน6นะครับ ที่เป็นตัวตั้งและก็เขียน3ที่เป็นตัวลบนะครับให้ตรงกันแบบนี้เหมือนกันเพราะต่างก็อยู่ในหลัก10เห็นไหมครับได้65ลบด้วย31เริ่มลบในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมครับ5หน่วยลบ1หน่วยเท่ากับ4หน่วยนั่นเองก็เขียน4ในหลักหน่วยแบบนี้ครับในหลัก10ครับนักเรียน60ลบด้วย30เท่ากับเท่าไหร่ครับ6ลบด้วย3ในหลัก10เท่ากับ3นั่นเองก็เขียน3ในหลัก10แบบนี้ครับเราได้ผลลบเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน34เก่งมากเลยครับก็เขียนตอบ34ลงไปครับ
ดูคลิปจบแล้ววันนี้คุณครูมีชิ้นงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 121 ถึง 123 แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ